ร้านสาขา2ที่ดาวเปิดเนี่ยดาวไปเอาเงินลงทุนมาจากไหนลูก
บอกความจริงแม่ไปเถอะพี่ดาว
ตะวันเอา iPad พี่มาทำไมอะ
ใจบอกแม่แล้วนะ ว่าดาวไปขอเอกสารคนทั้งบ้านมา แม่ก็เลยให้ตะวันไปเอา iPad จากห้องดาวมาเพื่อมาเช็ค ดาวเป็นคนตัดต่อลายเซ็นแม่ พี่ทะเล แล้วก็ตะวัน เงินลงทุนที่ดาวเอามาทำร้านสองเนี่ยมันเป็นเงินผิดกฎหมายเหรอดาว
ไม่ใช่นะแม่
อาจารย์คีเขาเป็นคนแนะนำให้ดาวรู้จักคนพวกนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ เรื่องเอกสารที่หลุดไปกับเว็บพนันดาวไม่รู้เรื่องอะ พี่คีเขาบอกให้ดาวเอาเอกสารไปทำธุรกิจขายตรงกับเขาเท่านั้น
แล้วเอกสารมันหลุดไปได้ยังไงดาว
ดาวก็ไม่รู้ดาวถามพี่คีเขาก็บอกว่าไม่ได้หลุดมาจากเขา แต่ดาวไม่ได้เอาเอกสารให้ใครเลยนอกจากเขาคนเดียวอะ จริงๆนะแม่ดาวไม่ได้โกหก ถึงดาวจะอยากหาเงินมาเปิดร้านสาขาสองด้วยตัวเองยังไงดาวก็ไม่มีวันไปยุ่งกับเรื่องผิดกฎหมาย ที่ลงทุนกับบริษัทพี่คีดาวก็เช็คแล้ววันที่ตำรวจมาถามดาวกลัวดาวไม่กล้าบอกแต่ดาวไม่รู้จริงๆว่าเอกสารมันหลุดไปได้ยังไงอะดาวขอโทษดาวแค่อยากทำให้แม่ภูมิใจอะแม่เชื่อดาวไหมอะจริงๆนะแม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร นะแม่เชื่อนะลูก
ดาว พี่ก็ไม่ได้อยากปรักปรำอาจารย์คีนะ แต่ถ้าเรายังพิสูจน์ไม่ได้ ว่าเรื่องนี้เขาเกี่ยวข้องหรือเปล่า พี่อยากให้ดาวระวังตัวเอาไว้ อย่าเพิ่งไปไว้ใจเขา
แล้ว นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ย อาจารย์คีเขาชวนดาวทำอะไรอีกหรือเปล่าลูก
ถ้ามีอะไร ดาวต้องบอกพี่กับแม่นะ เหมือนกรุ๊ปไลน์ของพ่อไง รวมกันเราอยู่
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย